สำหรับการตรวจฝ้านะครับ เราสามารถเช็คในเรื่องของการรั่วของหลังคาได้ด้วยนะครับ บางหลังที่เราไปตรวจกันเนี่ยบางทีเนี่ยหลังคาเราตรวจข้างบนเนี่ยเราไม่เจออะไรนะครับพอเราปีนเข้าสู่โถงฝ้าเนี่ยเราจะเห็นในแนวฝ้าทันทีแล้วว่ามีรอยหยดน้ำเนี่ยตรงนี้เราก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราตรวจงานฝ้าด้วยตรวจงานหลังคาพร้อมด้วยเป็นทริคที่สามารถ
ใช่ ก็
ตรวจได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับพี่เต๋า
ใช่ก็จะสามารถรู้เลยว่าหลังคารั่วนะครับ
ถูกครับผม
อ่า
สำหรับตรงนี้นี่
อันนี้อันตราย
ใช่ครับผมอันตรายด้วย มันจะเป็นในเรื่องของการตัดโครงซีไลน์ออก การยึดจับของตัวฝ้านะครับในช่วงนี้กำลังของการรับแรงเนี่ยจะสูญเสียไป
อันตรายข้อที่หนึ่งและอันตรายข้อที่สองคืออะไรครับ
ครับผม คืองานระบบไฟจะทำให้สายไฟเนี่ยไปเกี่ยวกับโครงซีไลน์เกิดไฟลัดวงจรได้ทั้งหลังเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นรายละเอียดการตรวจฝ้างานฝ้าทั้งหมดนะครับครั้งที่แล้วเป็นการตรวจหลังคาครั้งนี้เรามาพูดถึงงานฝ้ากัน
เราจะมาดูกันเลยครับว่าเรามีการตรวจฝ้ามีตรวจอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญไปชมกันเลยครับ
ไปเลย อย่าลืมกด subscribe สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านบ้านนะครับเรามาออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านบ้านครับเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเราคุยกันไปแล้วว่าเราเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงต้องดูอะไรก่อนหลังบ้างแล้วทำไมเราถึงต้องตรวจรับบ้านวันนี้นะครับเราก็อยู่กับอีก2ท่านเช่นเดิมครับพี่เอกกับพี่เต่านะครับโอเค
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันครับ
วันนี้ใช่ไหมครับเราจะมาดูเรื่องของงานฝ้า
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเราเป็นถ้าเป็นงานฝ้าเนี่ยเราก็ต้องใช้กวนอิมหรือเปล่าพี่เต่า
อ่าฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับผมก็
ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่แล้วสิวฝ้ากระด่างดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องต้องใช้แผ่นฝ้า
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมพี่
อ๋อครับ
ไม่ใช่คนละฝ้าแล้วฮะ
คนละ
โอ
ครับ
ฝ้า
เค
ใช่
ครับผมเราจะมาดูกันเลยครับว่าเรามีการตรวจฝ้ามีตรวจอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญไปชมกันเลยครับ
ไปเลยอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยครับเวลาเราดูฝ้าเนี่ยครับเราต้องดูอะไรบ้างฮะ
ครับ
ครับฝ้านะครับเรามีอยู่2ส่วนนะครับที่เราตรวจก็คือเขาเรียกฝ้าชายคากับฝ้าภายในนะครับผมแต่ละส่วนเนี่ยก็จะวัสดุแนะนำแตกต่างกันเพื่อการใช้งานที่เหมาะสมต่อการใช้งานของบ้านนะครับผม
ครับ ครับผม คือฝ้าชายคาเนี่ยกับฝ้าเพดานไฟในบ้านเนี่ยมันก็จะแบ่งย่อยๆอีกนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะแนะนำเพื่อนๆว่าฝ้าภายนอกบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นระบายอากาศนะครับส่วนฝ้าภายในเนี่ยก็จะมี
ครับ
อือฮึ
ยิปซัมนะครับทนชื้นกับปกตินะครับซึ่งการตรวจก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับ มีตรวจอะไรบ้างครับพี่ถ้าเป็นฝ้าภายในครับผมพี่เต๋า
อืม
ดูภาพประกอบไปด้วยนะฮะ
ครับผม
อ่า
ตอนนี้เรามุดไปที่โถงหลังคาตรวจฝ้านี่แบบอินไซต์เลย
ครับ ครับ
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้เราจะตรวจฝ้าภายในก่อนนะครับ ซึ่งฝ้าภายในเนี่ยเราจะมีการตรวจในเรื่องของลวดแขวนนะครับลวดแขวนเนี่ยก็จะมีหลายประเภทนะครับ
อือฮึ
ขึ้นอยู่กับช่างใช้เนาะก็จะมีตั้งแต่ลวดแขวนนะครับ หรือจะเป็นฉากดีมแขวน หรือจะเป็นซีไลน์แขวน ซึ่งก็สามารถใช้ได้นะครับก็มีความแข็งแรงก็ดูเรื่องของการยึดนะครับกับโครงสร้างหลังคาว่าแข็งแรงดีหรือเปล่า
อืม
ระยะห่างเกินไปไหมนะครับ
อือฮึ
ก็ดูเรื่องของการยึดสกรูให้แน่นหนานะครับ จากนั้นเราก็ไปดูในส่วนของโครงข้าวครับผม
อือฮึ
โครงข้าวเนี่ยก็จะมีโครงหลักและโครงซอยนะฮะ ถ้าโครงหลักก็คือ
อือฮึ
จะเป็นตัวที่วิ่งเขาเรียกว่าแนวสันขึ้นนะครับ ซึ่งจะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวนี้ แต่ถ้าเป็นโครงซอยเนี่ยจะเป็นลักษณะท้องแบนเพื่อการรับแผ่นที่สนิทนะครับและแข็งแรงมากขึ้น
อือฮึ
ระยะของโครงเข้าหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
80 เซนนะครับหรือไม่เกิน 1 เมตรนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ระยะโครงซอยเนี่ยโครงซอยที่อยู่เป็นช่วงสั้นๆเนี่ยครับก็จะเป็นอยู่ช่วงอยู่
อืม
40 เซนนะครับซึ่งหลังนี้ก็ได้มาตรฐานนะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ ส่วนด้านริมผนังก็จะมีการยึดด้วยฉากดินครับ
อืม
ก็เพื่อความแข็งแรงบริเวณชนขอบผนังตลอดแนวนะฮะเพื่อไม่ให้ฝ้าแคกจากแนวขอบผนังด้านล่างนะครับก็จะเห็นมีฉากดินอยู่ครับผม
อืม โอเค
อุปกรณ์เสริมครับ
ปกติเนี่ยครับไอ้ตัวที่เอามายึดฝ้าเนี่ยครับขึ้นกับตัวโครงหลังคาเนี่ยเขาจะใช้เป็นพวกลวดปรับระดับนะครับที่สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับแต่
ครับ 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 ใช่ครับ
concept หลักๆของการทำฝ้าเนี่ยเราต้องการให้เขาแข็งแรงไม่ให้มันขยับเขยื้อนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาใช้ตัวนี้มายึดให้มันแข็งแรงเนี่ยช่างบางคนเนี่ยเขาก็ชอบแบบนี้มากกว่าเพราะมันทำงานง่ายแล้วมันก็ไม่ต้องมาปรับระดับบางทีปรับระดับเนี่ยมันปรับไม่ดีมันจะแบบ
ใช่ ครับ ใช่
ห้อยลงมาแล้วก็ย้อยมากขึ้นอะไรเงี้ยฮะแต่ก็ถือว่า
ใช่ครับพี่
ครับผม
ใช้ได้เหมือนกัน
สำหรับการตรวจฝ้านะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำเพื่อนๆเนี่ย เราสามารถเช็คในเรื่องของการรั่วของหลังคาได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะดูในเรื่องของแนวนะครับ
อือฮึ
ของแนวฝ้าเนี่ยที่เราบอกว่าแนวตะเข้สันนะครับ เราก็จะเนี่ยครับใช้ไฟเนี่ยส่องดูบริเวณตรงนี้ครับมีรอยหยดน้ำหรือเปล่านะครับ ถ้ามีรอยหยดน้ำด้วยนะครับผมตรงจุดนี้ทำให้เกิดหลังคารั่ว เราก็สามารถเช็คได้ในเรื่องของงานฝ้าได้ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูว่าในแนวตลอดแนว ที่ผมได้กล่าวมาตามตะเข้สันครับมีรอยหยดน้ำไหมนะครับ มีรอยเกี่ยวกับคราบน้ำไหมนะครับ จะเป็นในแนวนี้นะครับ ซึ่งเป็นการเช็คอีกทีหนึ่งว่าหลังคาเรารั่วหรือเปล่านะครับตามฝ้าพวกนี้ครับ คือถ้ามีเนี่ยมันจะมีคราบหยดน้ำนะครับ เพื่อนๆอยู่ตามประมาณนี้ครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตามตะเข้หลังหรือตามตะเข้หลังตรงนี้ ถ้าหลังคารั่วเนี่ยตรงนี้จะเห็นก่อนเพื่อนเลยนะครับ ตามเก็บครอบแล้วพวกนี้ครับ ถ้าเก็บไม่ดีเนี่ยจะรั่วทันที ก็จะมีแนวน้ำรั่วเลยครับ บางหลังที่เราไปตรวจกันเนี่ย บางทีเนี่ยหลังคาเราตรวจข้างบนเนี่ยเราไม่เจออะไรนะครับ พอเราปีนเข้าสู่โถงฝ้าเนี่ยเราจะเห็นในแนวฝ้าทันทีแล้วว่ามีรอยหยดน้ำเนี่ยบริเวณตะเข้สันแล้วก็ตะเข้หลังเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เราก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราตรวจงานฝ้าด้วยตรวจงานหลังคาพร้อมด้วยควบคู่กันได้นะครับผมเป็นทริคที่สามารถตรวจได้ทั้งสองอย่างเลยครับพี่เต่า
ใช่ ก็ ใช่ก็จะสามารถรู้เลยว่าหลังคารั่วนะครับ
ถูกครับผม
เพราะบางครั้งเวลาเราตรวจเนี่ยมันไม่มีฝนตกเนาะเราก็ไม่เห็นคราบน้ำนะครับ
ถูกครับ
อ่า
สำหรับตรงนี้นี่ตรงนี้
อันนี้เลย
จะแนะนำว่า
อันนี้อันตราย
ใช่ครับผมอันตรายด้วยก็คือมุมเนี้ยครับมันจะเป็นในเรื่องของการตัดโครงซีไลน์ออกนะครับช่วงนี้ที่เราตัดโครงซีไลน์ออกจะทำให้การยึดจับของตัวฝ้านะครับในช่วงนี้กำลังของการรับแรงเนี่ยจะสูญเสียไป จึงอยากจะแนะนำว่าให้ทางเจ้าของบ้านนะครับกับทางผู้รับเหมาเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าตรงส่วนนี้ครับมันอาจจะต้องเสริมนะครับเรื่องชุดปรับระดับหรือเหล็กตัวฉากริมนะครับมาเสริมเพื่อยึดโยงของโครงคร่าวตัวนี้ครับให้สามารถแน่นหนายิ่งขึ้น
อันนี้คืออันตรายข้อที่หนึ่งและอันตรายข้อที่สองคืออะไรครับ
ครับผม คืองานระบบไฟครับผมที่เราเห็นในสายไฟ
สายไฟครับใช่
ไอ้ C-line ที่เราบากถ้าเราไม่เว้นช่องบริเวณนี้ประมาณสัก5เซนนะครับ จะทำให้สายไฟเนี่ยไปเกี่ยวกับโครง
ครับ
C-line
ครับ
นะครับ จะเป็นให้เกิดไฟลัดวงจรได้ทั้งหลังเลยนะครับ ตรงจุดนี้
อือฮึ
ครับประมาณนี้
อือฮึ
เพราะว่าโครงข้าวเนี่ยมีความคมอยู่ครับก็อาจจะเกิดการอุบัติเหตุตรงนี้ได้ครับ
เห็นไหมฮะ อือฮึ
ครับ
อันนี้นะครับไฮไลท์เลยว่าไม่ได้เด็ดขาดนะครับท่อร้อยสายไฟพวกนี้ก็ไม่ได้ร้อยให้เรียบร้อย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกในรายละเอียดของงานไฟอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าท่อร้อยสายไฟเนี่ยมันต้องเป็นยังไงนะฮะโอเค
ครับ
ฝ้าชายคานะครับก็มีเรื่องของโครงข้าวเนี่ยใช้หลักการเดียวกันนะครับเรื่องของโครงหลักโครงซอยนะฮะแต่ในส่วนของแผ่นเนี่ยถ้าด้านในเมื่อสักครู่นะครับคุณเอกก็คือจะเป็นฝ้ายิปซัมใช่ไหมครับจะเป็นวัสดุของซีเมนต์ขาวเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นฝ้าชายคาจะแนะนำเป็นลักษณะของตัวฝ้าไวนิลนะครับหรือฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับประเภทพวกนี้จะทนต่อการที่ความชื้นภายนอกนะครับทนอากาศทำให้ไม่เกิดการขึ้นเชื้อราหรือการเสียหายต่อความชื้นนะครับซึ่งก็แนะนำเป็นประเภทพวกนี้จะทนกว่านะฮะซึ่งการยึดก็เหมือนกันครับ
ครับ ถูกครับ ครับ
ไอ้พวกสมาร์ทบอร์ดพวกนี้ครับมันก็คือพวกซีเมนต์บอร์ดมันคืออันเดียวกันแหละฮะสมาร์ทบอร์ดซีเมนต์บอร์ดซีเมนต์ผสมเนื้อไม้อะไรพวกนี้ฮะพวกนี้ข้อดีของเขาคือเขาเอาซีเมนต์เนี่ยฮะมาทำให้มันเบาลงนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันจะสามารถไปติดเป็นฝ้าได้พวกนี้ฮะแล้วมันก็กันความชื้นได้เพราะฉะนั้นเขาไว้ตามพวกชายคาโรงจอดรถอะไรพวกนี้ฮะหรือไม่มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นฝ้ากันชื้นฝ้ากันชื้นเนี่ยมันจะอยู่ได้เฉพาะพวกส่วนในห้องน้ำหรือว่าส่วนที่มันไม่ได้แบบปะทะน้ำมากๆฝ้ากันชื้นจะสีเขียวๆถ้าใครเป็นแฟนกับช่องสถาปนิกบ้านๆรู้แน่นอนอยู่แล้วว่ามันคืออะไรแล้วมันใช้ตรงไหนยังไงนะฮะโอเค
ครับ ในห้องน้ำ
เสริมเรื่องชุดปรับระดับที่เราไปตรวจครับผมซึ่งจริงๆเนี่ย
ครับผม
เอายึดตามมาตรฐานเนาะก็จะเป็นชุดปรับระดับนะครับของวัสดุนั้นๆนะครับอย่างเช่นตัวโครงโปรก็จะมีชุดปรับระดับของเขาไปนะครับแต่ถามว่าที่เราไปตรวจเราก็จะเจอตัวฉากริมนะครับที่เราใช้ปรับระดับถามว่าใช้มาตรฐานหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ
เราต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่มาตรฐาน 100% แต่เป็นการเขาเรียกเก็บงานของผู้รับเหมาครับกับทางโครงการซึ่งตกลงกันว่าตัวนี้เราจะใช้อะไรนะครับเป็นการยึดจับนะครับถามว่าผิดมาตรฐานไหมก็ไม่ได้ผิดมาตรฐานอะไรนะครับแต่ต้องดูว่าการยึดของเขาเนี่ยซอยเนี่ยในการยึดเนี่ยอยู่ที่เกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่าในการยึดนะครับมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ80ถึง1เมตรถ้าไม่เกินในระยะช่วงนี้ครับก็สามารถให้งานตัวนี้ผ่านได้ครับ
อือฮึ ไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์
ไทยประดิษฐ์ครับผม
ไทยประดิษฐ์ <laughs> ประยุกต์แล้วกันประยุกต์ใช้นะ
<laughs> ประยุกต์
โอเค
ครับ
ครับ
บางทีผมไปเจอช่างบางคนเขาก็แบบไม่ถนัดแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบนี้มันง่ายกว่าแล้วมันก็
ถูกครับ
ครับ
ทำให้ยึดฝ้าได้แข็งแรงกว่า
ครับ
มันอยู่ที่มาตรฐานของช่างเนาะว่าเขาถนัดแบบไหนถ้าเขาถนัดแบบนี้เราก็สามารถอารุมอร่วยลงมาได้เพราะคอนเซปต์หลักของเราคือเราต้องการให้เขาแข็งแรง
ถูกครับผม ถูกครับ ถูกครับแอดจัดกันได้ ถูกครับผม
อะไรที่แข็งแรงแค่นั้นมันก็น่าจะทดแทนได้แล้ว
ครับผม
ครับ
แต่ถามว่ามันถูกกับตามหลักการของวิศวกรรมไหมมันก็อาจจะไม่
ไม่ได้ถูก
ได้ถูกตามตัวหนังสือแต่มันถูกตามพฤติกรรม
ครับ ครับ ถูกครับผม
อะไรประมาณนี้
ครับใช่ครับ
ครับผม
โอเคอันนี้ก็เป็นรายละเอียดการตรวจฝ้างานฝ้าทั้งหมดนะครับครั้งที่แล้วเป็นการตรวจหลังคาครั้งนี้เรามาพูดถึงงานฝ้ากัน นะครับและเดี๋ยวครั้งต่อไปเป็นงานอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับเอาพี่เอกเชิญเลยครับ
ครับสำหรับการตรวจฝ้านะครับ ทุกท่านก็จะทราบดีแล้วนะครับ ว่าเราต้องมีการตรวจอะไรบ้างนะครับ ก็เราจะรู้ว่าตรงไหนเราจะเน้นย้ำเป็นพิเศษในการตรวจงานฝ้านะครับ วันนี้ผมก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรามาช่วยกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับ
สังคมสถาปนิกบ้านๆครับ
ขอบคุณครับ
คร
โอัเค
บ ก็ในส่วนของแผงไฟนะครับ แผงควบคุมวงจรเนี่ยนะครับ เราก็ต้องตรวจเช็คเรื่องของขนาดสายไฟนะครับ แล้วก็การเดินไฟนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็จะมีสายลายสาย neutral สายกาวนะครับ ว่าเข้าถูกช่องหรือเปล่านะฮะ
บนหลักๆนะครับเราจะไปดูจุดต่อสายไฟปลั๊กไฟสวิตช์ไฟแผงวงจรขนาดของสายไฟการทดสอบไฟแล้วก็ safety cut คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเค